สวัสดีครับ วันนี้นะครับนำรูปหล่อ รุ่นหนึ่งนะครับ ข้างหลังเป็นเลขหนึ่ง <coughs> ก้นอุก้นอุก็คือเนี่ยครับ ที่ก้นจะตอกโค้ดอุครับ แล้วก็มีทั้งสองอย่างนะครับ มีทั้งตอกอุและไม่ตอกอุ สาระสำคัญอยู่ที่แท้และทันนะครับ แท้ก็คือองค์นี้ครับ <coughs> องค์นี้ครับคือแท้และทัน มันจะมีอีกบล็อกหนึ่งนะครับ มีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นบล็อกเสริม ไม่ทันนะครับ ผมเคย เคยนำมาให้ดูกันแล้วนะครับ เคยเปรียบเทียบกันให้ดูแล้ว ผมก็จะไม่ไปย้อน เล่าเรื่องเก่าแล้วนะครับ ที่ผมจะนำมาให้ดูวันนี้ก็คือองค์นี้เป็นแบบ เป็นแบบทาทองนะครับ ทาทองแต่ว่าทองเนี่ยลอก คือบางคนเนี่ย คนที่นำไปใช้จริงๆเนี่ย อาจจะไม่ไม่ชอบนะครับ แบบนี้ ไม่ชอบก็อาจจะ นำทองเนี่ยไปล้างได้ พระองค์นี้จมูก เอ่อเราพูดถึงองค์พระก่อนนะครับ องค์พระองค์นี้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผมก็คือ ผมเคยบอกไปแล้วว่าพระรูปหล่อเนี่ย ร้อยองค์เนี่ย ถ้าจมูกไม่โดนเนี่ย ถือว่า สมบูรณ์เลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นแค่ผิวเท่านั้นครับ ผิวตรงนี้ คือถ้าคนชอบของสวย ก็เอาไปทำได้ครับ คือไปล้างสี ล้างสีออกเลย ล้างสีออกให้หมด แล้วก็นำไปรมดำครับ ก็จะเหมือนเดิม อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองเหลือง เป็นเนื้อทองเหลือง เดี๋ยวผมจะส่องตรง จมูกของท่านให้ให้ดูกันนะครับว่า จะเห็นเห็นชัดนะครับว่าเป็นเนื้อทองเหลือง พอจมูกของท่านสีจะ ลอกๆหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ ที่ปลายจมูกของท่านนี้เป็นเป็นเนื้อนะครับ เป็นเนื้อของของพระนะครับ ไม่ไม่ใช่สีนะครับ เป็นเนื้อของท่านเลย เนี่ยครับ ตรงตรงหัวคิ้วนี่ก็เห็นหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ จะเห็นหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าเป็นผิวอย่างนี้ก็จะเป็นรมดำครับ อย่างเงี้ยจะเป็นรมดำนะครับ ตรงโค้งก็ยังมียังมีเห็นเป็นเนื้อทองเหลืองอยู่นะครับ คือพระรุ่นนี้เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำ <coughs> เนี่ยถ้าใครชอบ แบบสวยๆเลยก็ นำไปล้างทองออกได้ครับแล้วก็ นำไปรมดำใหม่ อย่างของผมก็มีน้ำยาลมดำอยู่นะครับแบบนี้ครับแต่ว่ายังไม่เคยใช้เลย เนี่ยเป็นแบบนี้ครับ เป็นน้ำยาลมดำ ทำได้ครับไม่ยาก ก็จะจะสวยเหมือนใหม่ถ้าทำก็ พระสวยเลยครับพระองค์นี้ถือว่าเป็นฟอร์มพระสวย พระสวยเลยเพราะว่าจมูกนี่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ จมูกนี่ไม่โดนเลย นะครับ โอเคครับถ้าใคร ชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ